สวัสดีค่ะชื่อนางสาวที่ราแสนโทนะคะชื่อเล่นชื่อโบนัสต,ตอนนี้กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยรา,าช,ชรพัานครนเอกปรสัมพันธ์ปี2ค่ะสำหรับความสามารถพิเศษนะคะก็คือร้องเพลงสากลนะคะวันนี้ก็จะมาร้องเพลงของลิงก้านะคะเพลงดิชว์ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ slow it down make it stop or else my heart is going